หยังน้อห้องอยู่ข้างโพนบัดนี้ <laughs> ไปเบิ่งนำกันครับอิหยังดูนี่โอ้ยบางโพนห้องอยู่บัดนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
กอให้กอมาแล้วมาแล้ว
หมันอีกแล้ว <laughs> เอาไปเบิ่งน้ำสะฝนไกลๆครับ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เป็นจังไดเป็นจังไดเอา
ซ้อน
โอ้ยครับ
ซ้อนสาม
สอนสามเลยครับ มามาผมมาพอกันเลยเด้อครับแต่เช้าเป็นหยังสะฝนบัดนี้
โอ้
ตาคือเหลือขึ้นอีกแล้วบัดนี้ คือเฮ้ยเหรอเอ้าให้พี่น้องเขาเบิ่งไกลๆเบิ่ง
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง้
โอ ย เฮ็ดเลยเอาครับพี่น้องครับไปเบิ่งน้ำกันครับเหมือนนั่งเฝ้าแล้วครับ โอ้ยครับไปเบิ่งน้ำกันไกลๆเลยครับผม
ย่างเป็นซิปโฮมเนาะสังเนาะ
นี่ครับ
จังได้พออุ้ยหวานแต่แท้มันแกง
บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่เด้อครับผม
อุ้ยผึ่งขาวผึ่งไข่จ้ะปุกปุกอยู่ อุ้ยจุ่มจุ่มเลยจ้ะ
ครับให้โชคให้มานเด้อมาป่านี้เนาะสุฝนเนาะ
จ้า
นี่ครับดอกงามๆเลยครับ
โอ้
ขาวสดใสแฮงเนาะ ขาวแสบตาเลย
จ้ะ
โอ้ยทองคือเหลืองแต่เบิ่งล่ะ
งามเลยนะ
แม่นสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับบ่ว่าชาวไทยชาวลาวครับอยู่ไกลอยู่ไกลเด้อครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อ กันอีกคือเก่าครับผม มาพ้อกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อครับผมพุ่น สะฝนนั่งอยู่พุ่น วันนี้ก็ได้มาเปิดคลิปอยู่หนองแปกครับแต่ว่าก็เลาะมาแต่หนองเม็กแล้วล่ะครับผม ก็ก่อนสิเข้าไปรับชม คลิปก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองครับผมอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอ่ะสะฝนทักทายพี่ทักทายน้องนะครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมอ่ะเอาครับ มามาผมมาพอกันเลยเด้อครับแต่เช้าเป็นหยังสะฝนบัดนี้
โอ้
ตาคือเหลือขึ้นอีกแล้วบัดนี้ คือเฮ้ยเหรอเอ้าให้พี่น้องเขาเบิ่งไกลๆเบิ่ง
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง้
โอ ย เห็ดละโงกครับผม มีจักจูมเหรอทางนั้นมีบ่ทางนั้นมีบ่
ผมผม
เล็กสิไลให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนโอ้ยครับพี่ครับ
บานเนาะ ขึ้นมาว่านนี่จ้ะ
เห็ดละโงกบนบานครับอ่ะตามปุ่นตามเบิ่งน้ำกันเด้อครับมื้อนี้สาวฝนสิส่งมานซ้ำใดครับผม
อืมเรือไปเขามา ส่งคือสีมานแท้เนาะมันนี่กัน ใช่ละ
ให้โชคให้มานเด้อมื้อนี้เนาะ เป็นจะได้มือใหม่คืออ่อนแท้ บ่ทันตื่นบ่
พันตื่น เฮ้ย ฝนตกเนาะอยู่ป่า
นี่ ตกก็ตกป้าปลายตกบ่แห้งปานใดเนาะ
ตกพอเฮ็ดเกิดจ้ะ
ให้แต่กำลังใจเจ้าของครับตกบ่เฮ็ดเกิดแล้วเนาะ นี่ครับ ดอกบานก็สิขอเอาเด้อครับมื้อนี้พอได้ตำป่นเนาะ
จ้ะ เออหายากเนาะ เพราะว่าเพิ่นกำลังสิเริ่ม
นี่ครับ
เริ่มรอบนี้ก็จักสิออกใหม่ออกหลายส่ำใดจ้ะ
ครับเพราะว่าสิสิ้นฤดูกาลแล้วเนาะสิเข้าหน้าหนาวเนาะสายฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
เข้าสิม่านสิถอกแล้วครับ อ่ะ ตามลุ้นเบิ่งนำกันครับสำหรับมามื้อนี้ก็ป่าบ้านน้องเมฆเด้อครับผม นี่ครับเป็นทางออดลอดไปเลยครับ สำหรับผู้ใดที่บ้านไกลป่าก็คือสิฮู้อยู่เนาะสายฝนเนาะ
จ้ะ
พาพี่น้องเข้ามาทางใดมื้อนี้ เอาครับรวมเดินทางนำกันครับมื้อนี้ เริ่มซอเซขึ้นมาแล้วบ่บัดนี้
แดงหน่อยเนาะ
เด็กน้อยกันเลยเห็นแล้วครับ
มามามา
ยังบาด
อุ้ย
ฮะ
โอ้
ฮะ
นี่คือสิได้ตื่นเต้นแท้บัดนี้
ฮะตื่นอยู่แต่บ่ทันเต้นได้เจ้าน่ะ
แม่นบ่
เอ้า ลุยแล้วงงยัง
โอ้ ย
ละโงกสีหยังเนาะครับผม
งูขาวจ้ะ
ละโงกขาวครับผม โอ้ยครับ
สร้างกลุ่มมัน ผึ่งเขาน้อย
แดงบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แดงน้อยจ้ะตัวนี้มา
ครับ
อืม โอ้
ตามรุ่นตามเบิ่งครับผมมื้อนี้สิแกงหวานส่ำใดเนาะ
ตัวกินเถอะ
เฮ็ดก่อนี่
นี่จะได้ดอกหน่อยดอกนิดจ้ะ
เอาครับพี่น้องครับไปเบิ่งนำกันครับเหมือนนั่งเฝ้าแล้วครับ
โอ้ย
ครับไปเบิ่งนำกันไกลๆเลยครับผม
ย่างเป็นซิปโฮมเนาะสังเนาะ
แม่นครับ
จังได้พออุ้ยหวานแต่แท้มันแกง
บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่เด้อครับผม
ส่งบรรยากาศคือเฮ็ดอีหยังสิเกิดนี่แหละจ้ะ ถ้าเลื่อนถ้าชมกันเนาะ
แม่นครับ หรือว่าสิมีแต่เห็ดกอนี่บ่แต่ว่าเห็ดละโงกเราเก็บมาอยู่เนาะ
จ้า
แต่ว่าบ่คักปานใดเนาะสาวฝนเนาะ
ก็สิเลาะไปเรื่อยๆนะจ้ะติดตามไปจ้ะ
โอ้ ลงนางอีกแล้วครับผมเป็นหยังเนาะบาดนี้
ก็
เอ้ยคือแดงแต่ไกลแท้ อ๋อ ลุยซะฝนบัดนี้
โอ้ย
รุ่นตำปนบ่นี่
ตำปนจ้ะ อุ้ยขาวดีงามงามจ้ะ อืมเก็บเห็ดรวมๆอีกแล้วจ้ะ อุ้ย
เฮ็ดนี่ เป็นตารอโดนเติบอยู่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะจนยากแล้วเนี่ยนี่
เบิ่งจากสถานการณ์แล้วครับ
โอ้ยผึ่งขาวผึ่งไข่จ้ะตุกปุกอยู่
เอาครับ บางหันครึม แต่ว่าเริ่มมีแสงแดดออกมาแล้วครับเห็นหยังเลยคือเห็นมือจังซั่น เอาครับไปเบิ่งไกลๆเนาะสะฝนเลยครับ พอจักดอกเนาะอยู่นี่
เฮ้ย
เอาครับลุยเลย
เบิ่งเดี๋ยวหน่อยเพิ่น เริ่มแล้วนะ
เริ่มจังได๋ล่ะ
เริ่มเกิดแล้ว
ย่างบักไก่หนึ่ง
โอ้ยคุณ
เอาครับ
โอ้ยมันสิมานแล้ว
พอเรื่อยๆแล้วบ่
เรื่อยๆแล้วจ้ะ
ยับมาทางป่าพิกัดทางโซนสารขาวเด้อครับผม
มามามา
นี่ครับ อยู่นี่อุ้มตลกปุกเลยครับ
เออ โอ้โห
ขาวสดใสแฮงเนาะ ขาวแสบตาเลยโอ้ยทองคือเหลืองแต่เบิ่งล่ะ
จ้ะ งามเลยนะ
แม่นครับ อืมโอ้ยแล้วครับ
ผึ้งขาวผึ้งไข่ อุ้ยเห็ดหาดแดงกินยาเด้อจ้ะ มามา ถัดมาเห็ดกอใหญ่ หอยเพิ่นก็ต้องกินเลย โอ้ยผึ้งขาวผึ้งไข่จ้ะ เพิ่นออกดีเนาะ แต่ก็บ่คักจ้ะ
ออกเรื่อยๆ
อุ้ยจุ่มๆเลยจ้ะ เห็ดบดเกิดจ้ะ
ออกเป็นบางคอนเด้อครับผม พอเลาะมาบางคอนก็บ่ค่อยเห็นเนาะ
อุ้ย อ๋อเห็นอีกแล้วจ้ะ รับมาจ้ะ โอเค โอ้ยเปื่อย แต่ฝนวายุเป็นหนาวหนาว หมอกลงวัง ท้องเสมอเนาะ
แม่น
เฮ็ดสีนจ้ะพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะใส่ละ นอนอ่อนอยู่ เอาไปต้มแล้วก็ซุปคือเฮ็ดบดดีจ้ะ หาดแดงจ้า จ้าดอกแรกน้องแปลกนะสังนะ
แม่นครับเปลี่ยนไม้เปลี่ยนพิกัดแล้วเด้อครับบ้านน้องมิกบ่คักปานใดครับ เปิดเบิ่งยอดเฮ็ดมาแต่บ้านน้องมิกครับ กระตาที่เอามามื้อนี้ก็ใส่บ่ใหญ่เด้อครับต่างมาส่งข่าวพี่น้องต่างมายามเบิ่งเนาะสะฝนเนาะ
จ้า
เพราะว่าบ้านน้องมิกบ่คักปานใดนี่ครับ เดินทาง มาน้องแปลกอีกไม้หนึ่ง กระตารุ่นหาเบิ่งนำกันครับว่าไม้นี่สิพอส่ำใดเนาะสะฝนเนาะหรือว่าสิมีเฮ็ดออกใหม่บ่ครับนอกจากเฮ็ดกอ เพราะว่าเฮ็ดกอเฮาก็พอมาดอกหนึงแล้วครับ
มามามา
<laughs> มามามาแล้ว ก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมก็จะท่านว่ากันเด้อครับเพราะว่าเฮ็ดทางแห้งเนาะสะฝนเนาะ
จ้า
ให้ชมบรรยากาศชมวิวครับพี่ดอก
น้องแปะกำลังออกใหม่เนาะ
กำลังออกครับผม อ่ะก็ตามลุ้นตามเบิ่งกันเนาะสะฝนเนาะ
จ้า
ครับ บรรยากาศดีแห้งครับแสงแดด ส่องอ่อนๆครับผมเอ้า คือเห็ดแท้น้อบาดนี้สะฝนเป็นจังได๋ แม่นเห็ดบ่ ปาดนี่คืองามแห้งบ่
งาม
เอ้
นี่จ้า
ยครับให้โชคให้มานเด้อมาป่านี้เนาะสุฝนเนาะ
จ้า
นี่ครับดอกงามๆเลยครับ ยังน้อห้องอยู่ข้างโพนบัดนี้ <laughs> ไปเบิ่งนำกันครับยังดูดิ โอ้ยบางโพนห้องอยู่บัดนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
กอให้กอมาแล้วมาแล้ว
หมันอีกแล้ว <laughs> เอาไปเบิ่งน้ำสุฝนไกลๆครับ
มาเบิ่งมาเบิ่ง
เป็นจังไดเป็นจังไดเอา
ซ้อน
โอ้ยครับ
ซ้อนสาม
สอนสามเลยครับ นี่ครับ
กินกันจ้าบัดนี้
อุ้ย
อุ้ยขาชมพูเลย
สาวฝนบ่สอนสามอันตรายบ่สอนสามนี่
อันตราย
บ่
แต่ว่าเฮ็ดนี่
สอน
สอนซิปก็ได้
เอา หลุนน้ำกันอีกครับ เฮ้ยในกระตาเป็นจังไดบัดนี้เริ่มมีสีสันแล้วบ่
สีสันสวยงาม
เป็นหยังน้อครับดอกน้อยๆกินได้บ่ล่ะ
กินได้เห็ดผึ้งข้าว
ว้าวบาดนี้เป็นหยังครับ นางอีกแล้วครับผมบาดนี้โอ้ ยางบ่ไก่บ่ไก่เด้อครับนี่ ไปเบิ่งไกลๆนะเพิ่น คือจังเพิ่นสิพออยู่เลยนี่นะพี่น้องบ่แม่นหยังดอก
ขออยู่ตัวเราคุณ
พูดครับ โอ้ยมาทันอยู่เนาะ
ถือ ถือกิน
กำลังสวยงามเลยครับผม
จ้ะ
เออบาดนี้ เป็นหยังล่ะอีก ห่วย โอ้ส่งคือแล้วบาดนี้ครับ
คือคือคือมาใหม่
โอ้ย บ่แม่นสิพออีกแล้วเนาะนี่
เฮ้ย
โอ้ยดอกงามไหมครับดอกนี้
คุณ
เออคักแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
สิพออีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ บ่เรียกแล้วคือส่งสิจบอยู่เลยดิ
จอบตัว
คือจังส่งสีแดงลงเก็บอยู่นะครับ โอ้ยเอาครับตามหลุนตามเบิ่งน้ำกันดีครับ เอาครับ
ถอยจ้าจ้า
พ่ออีกแล้ว
จ้างามนี่
เฮ้ย อู้พ่ออีกแล้วครับผม
เฮ้ย
จังไดล่ะสฝนบัดนี้
ตัวนี้สิปกไว้นะ
ปลูกไว้เลยครับเพื่อพี่น้องเข้ามาทีหลังเนาะ นี่ครับ ถ้าผู้ใดผ่านมาเส้นนี้เด้อครับทางหนองแปครับข้ามสะพานดิงดองมาหอสิเป็นโฮมเฮ็ดกอครับพี่น้อง อยู่ข้างทางนี่ตอหลายแห่งเด้อครับนี่ นี่ครับเส้นนี้ครับจับกบนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับผม นี่ครับ ผมครับต่อบินแซวเลยครับผม โอ้ยผมยางผ่านวังหันนั่น เกือบครับแล่นจนดากม่นเบิดวังหันนี่ ใครอยู่รอดครับผมบินมาสองแม่น้ำกลนวังหันนี่ โอ้ยม่นมิงกิ่งเลยครับ โอ้ยถือว่ายังหมานอยู่ครับยังโชคดีอยู่นะครับเนาะก็ระวังกันแน่ครับ โอ้บินมาอีกแล้วครับอ๋อพี่น้องขออนุญาตด้วยครับผมถ่ายดนบ่ได้อุ้ยครับพอแล้วครับผม
อุ้ยงามแฮงดอก
มีแต่ดอกงามๆเลยครับ สุดยอดแฮงเนาะ
จ้ะ เห็ดทานหน่อยจ้ะ อืมผึ่งขาวจ้ะ อืมไปกันจ้ะพออีกแล้ว
ดอกขาวๆงามๆเลยเนาะ
จ้า
เบิ่งแหน่ครับ
เห็ดบดดินใหญ่ พี่
เก็บมาเลย
ผึ้งขาวผึ้งไข่จ้า อุ้ยดอกแบบเป็นตันเลย โอ้ยเห็ดปวกไฟปวกไฟปวกฟานจ้ะ ได้เลย
เอาได้อยู่บ่
ได้ หมด กินสีดอกซื่อๆตอนนี้เอาไว้เนาะ เอาจ้ะเอาเห็ดสีนมา
เอาเฮ็ดซีนเลยเด้อครับบานนี้ พุ่นครับ พอ คาแข้งเพิ่นว่า
อ่อนๆเลย
พอได้ซอยครับซอยซอยหมกโอ้ยซอยอัน
ซอยซุป
ซอยซุปครับ ลาบบ่ได้เด้อครับสีแนวนี้ เอาครับ สิฮอดฤดูกาลหยังน้อบัดนี้ดอกดินเกิดแล้วครับผม
เป็นเขาประดับดินจ้ะดอกดินเกิดนี่ก็สิ
ใกล้สิออกพรรษาบ่
แม่นแล้วก็สิเป็นเห็ดเห็ดปวกจิกเนาะสังนะ
แม่นแล้วครับพี่ครับดอกดินเนา
เต็มเลยจ้ะจูมนี่เนาะ
กำลังเกิด พุ่นครับสะฝนเพิ่นย่าง เซอร์เวย์เบิ่งครับ ว่า ยังเหลือจักดอกบ่น้อเพิ่นว่า <laughs> เป็นจังได๋
จ้ามื้อนี้ก็สองไม้สามไม้เพิ่นจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนำกันว่าสาวฝนก็สร้างกุ้งมันสำใดจ้า
นี่ครับ
เต็มตาอยู่จ้ะพี่น้อง
กระตาเฮาก็ใส่บ่ใหญ่ปานใดเด้อครับ
แม่นจ้ะกลางๆเนาะแต่ว่าเอาออกนี่ก็ได้หลายอยู่จ้ะ
แม่นครับ ประมาณสองกิโลนี่เนาะอยู่นี่เนาะ
จ้า
เพราะว่าเฮ็ดก็ออกเป็นบางโฮมเด้อครับบ่ได้ออกทั่วป่าสำหรับพี่น้องผู้อยากมาเก็บก็บ่ค่อยอยากแนะนำมาปานใดเนาะสะฝนเนาะ
รอก่อนจ้ะพี่น้องรอก่อน
แม่นครับ เพราะว่าย่านมาบ่พาพากันได้เนาะสะฝนเนาะ
เพราะว่าเห็ดเพิ่งกำลังเริ่มกำลังเห็นเห็ดเผิงขาวเผิงไข่ออกจ้ะ
แต่ว่าคันสิมาขุดมันก็พอได้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะนานี่แนะนำขุดมันจ้ะพี่น้อง
ครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อครับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยเป็นกำลังใจให้สาวฝนกับสร้างกุ้งเด้อครับ มื้อนี้ก็ก่อนสิลาจากพี่น้องไปก็ผมกับสาวฝนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า